ทั้งสองท่านจะมาร่วมถ่ายทอดความรู้แนวทางการดูแลสุขภาพ และสร้างแรงบันดาลใจในการเคลื่อนไหวอย่างเหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุและสมาชิกในครอบครัว
ไทยเขาจะเรียกว่านกเขาไม่ขันนะครับฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันจะลดลงนะครับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกปี เราพบว่าผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยถึงน้อยมาก และที่สำคัญนะครับ มันไม่มีผลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทางเพศ หลังจากที่ทำการรักษาไปครับ
โอ้โห
ข้อดีของการทำด้วยวิธีของ Urolift เนี่ยคือคนไข้เนี่ยใช้ระยะเวลาการทำประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ คนไข้หลังทำเนี่ยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลสามารถกลับบ้านภายในวันนั้นเลย
บางทีปวดกันกลางคืน
อ๋อ
นะครับอันที่สองคือคนไข้จะมีอาการขยับได้ไม่สุดในสุภาพสตรีเนี่ยก็จะบอกว่าไม่สามารถปลดตะขอเสื้อในข้างหลังได้
อ๋อ
ปลดตะขอไม่ถึงแล้วก็ให้ให้แฟนช่วยปลดให้เนี่ยแต่ปรากฏว่าแฟนก็เป็นสมรรถภาพเสื่อมอีก
อ่า
ก็เลย
<laughs> ไม่ได้ช่วยเลย
อยู่ อันนี้อันที่หนึ่งนะปวดไหล่อันที่สองคือปวดไหล่ตรงนี้
อ๋อ
อ่ามันจะคนละแบบกันแต่มันมักจะมาอย่างนี้
อ่า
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 มันก็เป็นสิ่งที่สุขภาพไม่ดีแล้ว
อ๋อดีเข้าไป
คือท้ายอะไรพึงไว้
ค่ะ
การการที่จะมีทรงตรงๆนี้มันต้องมีการบริหารการยืดเส้นดีๆนะไม่งั้นมันก็ไม่ตรงเนี่ย
ค่ะ หนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ Urolift นะคะ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่เรานำเข้ามากับทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาค่ะ